คุณเชื่อเรื่องพลังใจไหม พลังที่ใครก็มีได้
พี่ ตื่น
อย่าท้อพี่
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ
เมื่อไหร่จะมีอู่เป็นของตัวเองสักที
ไม่มีคำว่าสูง วัดได้หากใจถึง
ล้มลงแล้วก็ไม่
สู้ดิ
สู้ดิ
แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้น
ถ้าคุณสู้ และไม่ยอมแพ้
จะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม
พลังใจ จะพาคุณไป ถึงทุก่เป้าหมาย
มี วันยอมแพ้
เป้าหมายถึงไว
พลังใจไม่มีท้อ
กระทิงแดง สูตรใหม่ทอรีนเข้มข้น
ที ซี พี.